สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ SAT-1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ของโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ 2 กันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ไปตรวจความก้าวหน้าโครงการพัฒนานะครับโดยยืนยันว่าความคืบหน้าตอนนี้อยู่ที่ราวร้อยละ 90 คาดว่าสามารถเปิดให้บริการได้ในปี 2565 ส่วนรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือ APM จะเริ่มทดสอบเสมือนจริงในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2563 นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ไปตรวจความก้าวหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและการเตรียมความพร้อมการให้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภายหลังการเปิดรับนักท่องเที่ยว โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบกล่าวว่าโครงการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ SAT-1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปัจจุบันมีความก้าวหน้าการดำเนินการประมาณร้อยละ 90 คงเหลือการดำเนินงานด้านสถาปัตยกรรมตกแต่งภายในภูมิทัศน์และติดตั้งระบบประกอบอาคารคาดว่าสามารถเปิดให้บริการได้ในปี 2565 ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จทำให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจากปัจจุบัน 45 ล้านคนต่อปีเป็น 60 ล้านคนต่อปีและขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างรันเวย์ที่ 3 หากแล้วเสร็จจะทำให้เพิ่มขีดความสามารถรองรับเที่ยวบินได้ 94 เที่ยวบินต่อชั่วโมงเมื่อประกอบกับอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 ทำให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็น 90 ล้านคนต่อปี ส่วนรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือ APM ที่จะนำมาวิ่งใต้อุโมงค์เพื่อเชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารปัจจุบันกับอาคารหลังใหม่แห่งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าขณะนี้รับมอบรถแล้ว 4 ขบวนและอีก 2 ขบวนจะรับมอบภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้และจะเริ่มทดสอบเสมือนจริงในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 มีลักษณะเป็นอาคาร 4 ชั้น พื้นที่ประมาณ 216,000 ตารางเมตร มีจำนวนประตูทางออกที่เชื่อมต่อกับหลุมจอดประชิดอาคาร 28 หลุมจอด สามารถจอดอากาศยานขนาดโค้ด F เช่น A380 ได้ 8 หลุมจอด และอากาศยานขนาดโค้ด E เช่น Boeing 747 ได้ 20 หลุมจอด พร้อมกันนี้ยังมีการก่อสร้างอุโมงค์ด้านทิศใต้ และระบบขนส่งผู้โดยสาร หรือ APM เป็นการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดิน ที่มีความยาว 700 เมตร ซึ่งต่อจากอุโมงค์เดิมที่ได้ก่อสร้างไว้แล้ว พร้อมติดตั้งระบบขนส่งผู้โดยสาร ระบบขนส่งกระเป๋าสัมภาระ และระบบถนนภายในลานจอดท่าอากาศยาน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2549 มีพื้นที่ประมาณ 20,000 ไร่ ตั้งอยู่ในเขตตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยสนามบินแห่งนี้ติดสถิติโลกหลายประการ มีหอบังคับการบินที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง 132.2 เมตร อาคารผู้โดยสารเดี่ยวที่ถูกบันทึกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันสนามบินแห่งนี้มีปัญหาผู้โดยสารล้นเกินกว่าที่สนามบินจะรองรับได้ จึงก่อให้เกิดปัญหาความแออัด ซึ่งได้มีแผนพัฒนาแบ่งออกเป็น 3 ระยะ โดยระยะแรกในช่วงปี 2554 ถึง 2560 ใช้เงินลงทุนรวม 2.18 หมื่นล้านบาท จะรองรับผู้โดยสารได้ปีละ 65 ล้านคน การดำเนินการระยะที่ 2 ในช่วงปี 2560 ถึง 2563 ใช้เงินลงทุน 4.34 หมื่นล้านบาท จะรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็นปีละ 85 ล้านคน การดำเนินการระยะที่ 3 ในช่วงปี 2563 ถึง 2567 ใช้เงินลงทุน 9.83 หมื่นล้านบาท จะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด ปีละ 103 ล้านคน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานสำคัญ ที่จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนและเอเชียอย่างแท้จริง ซึ่งจะส่งผลดีต่อประเทศไทยหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว และการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งรัดโครงการให้เป็นไปตามแผนและชักช้าไม่ได้ครับ